สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงวิธีนะครับการไล่ระบบน้ำมันคลัตช์นะครับใน ISUZU D-MAX ปี ศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับผม ก็คือนะครับอันดับแรกนะครับก็ต้องอทำการไล่ระบบน้ำมันคลัตช์นะครับแม่ปั๊มคลัตช์บนนะครับก็คือนะครับ เติมน้ำมันนะครับเข้าไปนะครับอันนี้ผมพูดถึงแม่ปั๊มคลัตช์บนใหม่นะครับผมก็คือเติมน้ำมันเข้าไปนะครับ ก็ดันๆนะครับให้น้ำมันนะครับมันไหลมาที่ ตรงนี้นะครับผมตรงรูนี้นะครับผม ถ้านะครับน้ำมันออก น้ำมันคลัตช์นะครับออกตรงรูแป๊บตรงนี้แล้วนะครับผมก็ให้ทำการนะครับผม ขันน็อตนะครับเนี่ยขันน็อต ข้างในให้แน่นนะครับสองตัวนะครับผมแล้วก็ ขันแป๊บให้แน่นนะครับผม จากนั้นนะครับ จะไปนะครับ อธิบายวิธีการไล่ข้างล่างต่อนะครับผมอันนี้เฉพาะข้างบนนะครับผมก็ให้เติมน้ำมันนะครับเรื่อยๆนะครับผมน้ำมันคลัตช์นะครับ ก็ให้ดูให้เติมเรื่อยๆนะครับผมใน ช่วงที่เรานะครับทำการไล่นะครับระบบน้ำมัน คลัตช์นะครับผม อย่าลืมนะครับต้องดูนะครับน้ำมันคลัตช์เรื่อยๆนะครับผม ห้ามให้มันลดมากๆนะครับผมก็คือให้มันอยู่ที่เนี่ยระหว่างกลางๆนะครับผม มันจะได้ไล่แล้วมันไม่มีลมในระบบนะครับผมมันไม่มีอากาศในระบบนะครับผม จากนั้นนะครับก็จะไป อธิบายเกี่ยวกับเกี่ยวกับ ข้างล่างนะครับผมเขาทำยังไงกันบ้างนะครับผมมาดูกันนะครับ ครับส่วนอันนี้ก็เป็นแม่ปั๊มคลัตช์ล่างนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นแม่ปั๊มคลัตช์ล่างนะครับผม อ่าทีนี้ พอเราใส่นะครับแม่ปั๊มคลัตช์บนเสร็จแล้วนะครับผม อ่าต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่แม่ปั๊มคลัตช์ล่างนะครับผม ถ้าเรานะครับขันน็อตยึดนะครับเบอร์สิบเจ็ดทั้งสองตัวนะครับแน่นแล้วนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวนี้สาก ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ขันน็อต แน่นแล้วนะครับผมเบอร์สิบเจ็ดทั้งสองตัวนะครับผม จากนั้นนะครับอย่าเพิ่งใส่ตัวนี้นะครับผมให้อีกคนหนึ่งนะครับ ย้ำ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 แป้นคลัตช์ข้างบนนะครับผม ย้ำแป้นคลัตช์ข้างบนนะครับจนน้ำมันนะครับมันมานะครับที่น็อตตัวนี้ก่อนนะครับผมที่สายในนี้นะครับผม จากนั้นนะครับก็ จะทำการนะครับใส่เข้าไปนะครับให้คนข้างบนหยุดย้ำนะครับแล้วเราก็ขัน น็อตตัวนี้นะครับใส่ให้แน่นนะครับผม อันนี้ในกรณีที่น้ำมันนะครับมาตรงนี้แล้วนะครับผม จากนั้นนะครับก็ใส่น็อตคันให้แน่นนะครับผม จากนั้นนะครับก็ตัวนี้นะครับผม แต่ยังไม่เปิดนะครับผมให้คนข้างบนนะครับเขาย้ำก่อนนะครับผม ให้คนข้างบนย้ำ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 นะครับผม ย้ำแม่แป้นคลัตช์ข้างบนนะครับผม จากนั้นนะครับก็ให้คนข้างบนนะครับ อบอกคนข้างบนนะครับว่าให้ เหยียบคลัตช์ค้างไว้นะครับผมให้คนข้างบนนะครับเหยียบคลัตช์ค้างไว้นะครับจากนั้นก็ให้เราใช้ประแจเบอร์แปดหรือเบอร์สิบนะครับแล้วแต่คลัตช์แต่ละรุ่นนะครับ เอ่อตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์ไหนนะครับผม สมมุติว่าอันนี้น็อตเบอร์แปดนะครับก็ให้ใช้ประแจเบอร์แปดนะครับขันเปิดนะครับผม ขันทวนเข็มนะครับก็คือเปิดนะครับผม น้ำมันนะครับมันก็อาจจะพุ่งขึ้นมานะครับอ่ามันอาจจะพุ่งออกมาจากตรงนี้นะครับก็ให้ระวังตาด้วยนะครับผมอ่าระวัง มันจะกระเด็นเข้าตานะครับผม จากนั้นนะครับก็เมื่อเราเปิด อ่าน้ำมันคลัตช์ล่างนะครับมันออกหมดหมดแล้วนะครับก็ให้ดูน้ำมันคลัตช์บนด้วยนะครับผม มันก็จะลดนะครับผมอ่า จากนั้นนะครับเราก็ทำการปิดนะครับขันน็อตปิดให้แน่นนะครับจากนั้นนะครับเราก็ไปดูน้ำมันคลัตช์บนด้วยนะครับผม เพราะว่ามันลดนะครับผมให้เติมด้วยนะครับผมอย่าลืมเติมนะครับผม <laughs> น้ำมันคลัตช์บนนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้คนข้างบนนะครับ ย้ำนะครับย้ำแป้นคลัตช์นะครับย้ำไปเรื่อยๆนะครับสักพักหนึ่งนะครับ ก็บอกให้คนข้างบนนะครับ เหยียบคลัตช์ค้างไว้นะครับผมให้ข้างคนข้างบนเหยียบคลัตช์ค้างไว้นะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็ทำการใช้ประแจเบอร์แปดนะครับ ขันเปิดนะครับน้ำมันมันก็จะพุ่งออกจากรูนี้นะครับผมพุ่งแรงนะครับผม ดังนั้นนะครับระมัดระวังตาด้วยนะครับผมก็ให้ใช้สายนะครับ หย่อนลงมาข้างล่างนะครับจะได้ไม่โดนตาเรานะครับผม จากนั้นนะครับเมื่อเราน้ำมันไหลออกจากตรงนี้นะครับหมดแล้วนะครับผมจากนั้นเราก็ปิดนะครับผม ปิดนะครับแล้วก็บอกให้คนข้างบนนะครับย้ำ ย้ำคลัตช์ไปเรื่อยๆนะครับผม พอพักหนึ่งนะครับก็ให้ทำการนะครับ ให้เราทำการบอกคนข้างบนว่าให้เหยียบคลัตช์ค้างไว้นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ใช้ประแจเบอร์แปดนะครับเปิดอีกนะครับอ่าทำการคลายน็อตออกนะครับ น้ำมันมันก็จะพุ่งออกมานะครับจากตรงนี้นะครับน้ำมันคลัตช์นะครับผม จากรูนี้นะครับผม จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการ ปิดไว้นะครับผมปิดไว้อีกนะครับผมแล้วก็ให้คนข้างบนนะครับย้ำคลัตช์ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ทำในลักษณะนี้เรื่อยๆนะครับผมก็ประมาณเกือบสิบครั้งนะครับผม เกือบสิบครั้งหรือมากกว่าสิบครั้งนะครับ แล้วแต่แล้วแต่การไล่แต่ละครั้งนะครับอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะไม่เท่ากันนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับต้องไปดูน้ำมันคลัตช์ข้างบนด้วยนะครับผม อ่าตรงแม่ปั๊มคลัตช์บนนะครับผมเพื่อ บางทีเผื่อบางทีนะครับน้ำมัน คลัตช์ข้างบนมันก็ต้องลดนะครับเพราะว่าเราคลายตรงนี้ออกนะครับผม ทุกครั้งที่เรา เปิดรูตรงนี้ออกนะครับน้ำมันพุ่งออกนะครับเราต้องไปไปดูไปเติมน้ำมันคลัตช์ข้างบนด้วยนะครับผม เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับจน คนข้างบนเราก็จะถามคนข้างบนนะครับว่า แป้นคลัตช์นะครับที่เหยียบนะครับ ตึงๆเท้าหรือยังนะครับผมถ้ายังไม่ตึงนะครับก็ให้ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับในระบบเนี่ยสายไฟไอสายน้ำมันนะครับ ในระบบสายน้ำมันนะครับมันอาจจะมี ฟองอากาศนะครับอาจจะมีลมอยู่นะครับอาจจะมีฟองอากาศอยู่นะครับอาจจะ ในระบบยังไม่เต็มดีนะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมก็ให้ ย้ำ เราก็ต้องล็อกตัวนี้ไว้นะครับให้คนข้างบนย้ำย้ำย้ำนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ทำการให้คนข้างบนเหยียบคลัตช์ค้างไว้นะครับผม เมื่อคนข้างบนเหยียบคลัตช์ค้างไว้แล้วนะครับผม ก็ให้เรานะครับทำการปล่อยนะครับคือทำการคลายน็อตตัวนี้นะครับผม น้ำมันก็จะพุ่งออกมานะครับอ่าน้ำมันก็จะพุ่งออกมาอย่างแรงนะครับผมมันก็จะมาโดนตรงนี้นะครับผมน้ำมันนะครับมันก็จะมาโดนตรงนี้มันก็จะทำให้โดนหน้าเราตาเราได้นะครับผมก็ให้ระมัดระวังในจุดนี้ด้วยนะครับผม จากนั้นนะครับเมื่อน้ำมันไหลจนหมด แล้วนะครับก็ให้เราทำการขันน็อต กลับคืนนะครับขันให้แน่นนะครับผมจากนั้นก็บอกคนข้างบนว่าให้ทำการ ย้ำคลัตช์อีกนะครับคนข้างบนเขาก็จะย้ำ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 ไปแล้วก็ถามไปเรื่อยๆนะครับว่าคนข้างบน เหยียบคลัตช์แล้วนะครับคลัตช์ตึง หรือยัง นะครับถ้ายังไม่ตึงก็ให้ทำการทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจน จนคนเหยียบนะครับ คลัตช์นะครับตึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มโมนะครับปั๊มล่างโมนะครับหรือว่าปั๊มเดิมนะครับผมวิธีการไล่นะครับก็จะแบบนี้นะครับผม รับรองนะครับว่าได้ผลนะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมส่วนสำหรับคนที่รู้ก็ผ่านนะครับผม คลิปนี้ผมทำมาเพื่อสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผม สำหรับคนที่อยากทำเป็นเองนะครับผมอันนี้ผมพูดถึงในกรณีที่เรามีสองคนนะครับผม ในกรณีที่มีคนเดียวนะครับอาจจะยากนะครับผมทำได้นะครับ ไล่ระบบน้ำมันได้นะครับแต่อาจจะยากเพราะว่าหนึ่งนะครับเราต้อง มุดใต้ลงขึ้นบนลงล่างนะครับผมมันก็อาจจะเสียเวลาค่อนข้างนานแต่ถ้าสองคนนะครับแป๊บเดียวนะครับผม ถ้าให้ ให้แต่น้ำมันนะครับมันมารอตรงนี้นะครับมารอตรงสายนี้นะครับไหลลงสายนี้แล้วนะครับผมจากนั้นเราก็ขันเข้าทีนี้มันก็จะไล่ง่ายนะครับผม แต่ถ้าน้ำมันไม่มานะครับ ก็ให้ ต้องไปดูปั๊ม แม่ปั๊มคลัตช์บนนะครับว่า น้ำมันนะครับ ตรงแม่ปั๊มคลัตช์บนนะครับ มันเต็มหรือยังนะครับผม บางครั้งน้ำมัน มันไม่ลงนะครับ แม่ปั๊มคลัตช์บนนะครับ เราก็ต้องแก้ไขนะครับผม ส่วนคลิปนี้นะครับ พี่ๆคนไหนที่ ยังไม่เคยทำนะครับ อยากทำเองหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับผม ส่วนคลิปนี้ทำมาเพื่อให้คนที่ อยู่บ้านนะครับ ใส่เกียร์ไม่ได้นะครับ ใส่เกียร์ไม่ได้ ร้านก็อยู่ไกลนะครับผม ก็แก้ไขเองนะครับผม ใช้แม่ปั๊มคลัตช์เดิมนะครับ แก้ไขเพื่อให้ได้ก่อนนะครับ ให้ไปได้ไปซื้ออะไรก่อนนะครับ ก็วิธีนี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับผม แก้ไขได้นะครับผมแบบนี้นะครับ รับรองว่าได้ผลนะครับ ได้ผลแน่นอนนะครับผม ส่วนนะครับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ส่วนพี่ๆคนไหนนะครับ สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะครับผม ขอบคุณครับ